สวัสดีค่ะ วันนี้พาฝัน Channel จะมารีวิวเรื่องมะขามเทศสร้างรายได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้มะขามเทศหลังฝนตกก็จะเริ่มมีดอก และเริ่มติดฝักบ้าง ไม่มากค่ะช่วงนี้ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนอยากที่จะมาดูมะขามเทศที่เราได้ปลูกเอาไว้ก็ไม่ไม่มากมายค่ะ แค่ยี่สิบกว่าต้นค่ะ ช่วงนี้กำลังติดฝัก และกำลังเก็บผลผลิตได้ค่ะเพื่อนๆ มะมะขามเทศของเราเป็นพันธุ์สีชมพูค่ะ ซึ่งซื้อต้นพันธุ์มาจากสุพรรณบุรีค่ะ นี่ค่ะเรากำลังเก็บผลผลิตได้ช่วงนี้ ซึ่งจะมีราคาดี และกำลังสวยงามค่ะ สีสวยหวานมันอร่อยค่ะเพื่อนๆ มะขามเทศพันธุ์สีชมพู จะมีรสชาติหวานมัน ส่วนพันธุ์ที่มีสีเขียว นั้นก็จะไม่ค่อยสวยงาม เวลาขายก็จะไม่เป็นที่ดึงดูดใจของของลูกค้าค่ะ เพื่อนๆ สีชมพูนี้จะฝักใหญ่ เวลาที่สุกแล้วจะเปล่งปลั่งเป็นที่น่าทานมากๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆปลูกเอาไว้ติดบ้านเพื่อสร้างรายได้สักยี่สิบต้นก็พอแล้วค่ะ ปีปีหนึ่งก็ยังสร้างผลผลิตขายออกสู่ตลาดสร้างรายได้แก่ครอบครัวได้นะคะเพื่อนๆ ส่วนต้นพันธุ์ที่มีเพื่อนๆถามมานั้น เราไม่มีขายค่ะ เพราะว่าเราก็สั่งเข้ามาเหมือนกัน เพราะว่าสั่งมาจากคนที่สุพรรณค่ะ เขาจะมีคนตอนขายค่ะ เราต้องไปสั่งที่ตรงนั้นนะคะ วันนี้ก็เก็บได้เพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่ายังไม่เต็มที่มากมาย การปลูกก็ต้องค้ำต้นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาลมแรงๆมาก็จะเกิดการโค่นหักได้ค่ะ ฉีดปุ๋ยพ่นยาฮอร์โมนให้จะได้ติดดอกและฝักใหญ่ค่ะ จะเป็นที่สนใจของลูกค้าเวลาที่เราไปขายค่ะ เก็บเอามากองแบบนี้ แล้วเราต้องมานั่งคัดว่าเป็นไซส์หนึ่งไซส์สอง ซึ่งเราจะขายราคาที่ต่างกันค่ะ ซึ่งเป็นเศษนั้นเราก็จะขายเพียงแค่ราคาห้าสิบบาทต่อหนึ่งกิโล ส่วนฝักจัมโบ้นั้นเราจะขายที่กิโลละหนึ่งร้อยบาทค่ะ คลิปนี้ขวัญก็ขอจบการรีวิวเรื่องมะขามเทศสร้างรายได้ไว้เพียงแค่นี้ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ กดไลค์กด ซับสไครบ์และกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ